พอเพียงครับ
แต่อันตรายตามไม่ตรงกับใจ
น้องพออย่าหนีอย่าหนี เดินเดิน สอนน้องตั้งการ์ดดีๆ โอ้ สู้ๆ บล็อกไงบล็อกไงบล็อกไง
ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีแล้วใจละลายแต่อันตรายตามไม่ตรงกับใจ โอ้ไม่งามไม่ลายผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูง
น้องพอบล็อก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 โอ้ย เฮ้ยหมดสภาพ
น้องปันกัดจมูก
ฮะ
น้องปันจับไป
ฮะ ขอโทษแมงปันขอโทษ แมงปัน
โอ้ยยังน้องปันกัดจมูก
มามามา
คอเลสเตอรอลสูงความดันโลหิตสูงฟังทางนี้ แพทย์แนะนำ สาม ข้อดูแลด้วยอาหารกับ Nestle Health Science หนึ่ง คอเลสเตอรอลจำเป็นกับร่างกาย แต่มีชนิดดีกับชนิดร้าย คอเลสเตอรอลชนิดตัวร้ายเรียกว่า แอล ดี แอล จะมีโมเลกุลขนาดใหญ่ ซึ่งหากมีมากเกินไปจะทำให้มีไขมันพอกเกาะที่ผนังหลอดเลือด
สายยา ว
หากปล่อยให้ แอลดี
ก้านคอก้านคอ
แอล สูงความดันเข้า หลอดเลือดจะตีบเหมือนสายยางสูบบีบความดันจะสูงขึ้น และเป็นโรคหัวใจ หรือหลอดเลือดในสมองแตกได้ค่ะ ในทางตรงกันข้ามคอเลสเตอรอลชนิดดี
มวยปั้ม